ทันตแพทย์นั้นคือวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพในช่องปาก และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ที่ได้มีการพระราชทานทุนอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 เป็นต้นมา และได้กลับมาแสดงผลงานที่เป็นประโยชน์มากมาย เรามารับฟังเรื่องราวความเป็นมาจากศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิง ท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธประธานมูลนิธิทันตนวัตกรรมกันก่อนค่ะ
เมื่อท่านทรงทราบว่า ทันตแพทย์ยังไม่ได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลท่านก็รับสั่งว่าทันตแพทย์เป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญมีประโยชน์ต่อสังคมนึกถึงทันตแพทย์ก็เป็นแพทย์เหมือนกันท่านก็พระราชทานโดยบอกตรงนั้นเลยท่านรับสั่งว่าเวลาเลือกเนี่ยคณบดีเวลาเลือกอย่าเลือกแต่คนเก่งอย่างเดียวนะให้เลือกคนดีด้วย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้นักเรียนทุนอนันต์มาใช้ประโยชน์กับมูลนิธิตอนนี้มูลนิธิเนี่ยพยายามว่าทุก product ทุกโครงการเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมจะให้มีนักเรียนทุนอนันต์อยู่ด้วย
ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์นะคะ ให้ไปศึกษาต่อที่ The University of Iowa ในสาขาพยาธิวิทยาช่องปาก และ Maxillofacial นะคะ แล้วก็ไปศึกษาทำวิจัยในระดับปริญญาเอก โดยที่มุ่งเน้นศึกษาเรื่องของกลไกการเกิดโรคมะเร็งช่องปากค่ะ เราก็ได้อ่านหนังสือจำนวนมากได้ศึกษาปัญหาของประชาชนในประเทศนะคะ ก็พบว่าเรื่องมะเร็งช่องปากเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญ
ตอนนั้นก็คือได้รับพระราชทานทุนไปเรียนต่อในสาขาชีววิทยาช่องปากในระดับปริญญาเอก สิ่งที่อยากได้กลับมาด้วยก็คืออยากจะไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับทางทันตกรรมสำหรับเด็กว่ามีเทคนิคหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากที่เราทำกันอยู่ในบ้านเราหรือเปล่า Professor ที่ไปอยู่ด้วยอะค่ะแกกำลังทำการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับตัวมะเร็งชนิดหนึ่งในช่องปาก ก็เป็นเทคโนโลยีที่กำลังใหม่แล้วก็กำลัง in trend ช่วงนั้นพอดีค่ะ
ที่พระองค์ท่านเนี่ยเลือกที่จะให้ทุนท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะทำประโยชน์ให้กับประเทศได้เนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นทุนนี้จะเป็นทุนที่ไม่ได้ผูกมัด เมื่อเราได้รับมาแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เราได้นะคะ อย่างตัวเองเป็นอาจารย์ เราก็ถ่ายทอดความรู้ที่เราได้ให้กับนิสิตทันตแพทย์ที่เราสอนนะคะในหลาย ๆ มหาวิทยาลัย แล้วก็ตัวเองในฐานะของทันตแพทย์นะคะ ก็ได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยมาดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยนะคะ จริงๆแล้วทุนที่พระองค์ท่านลงไปให้เนี่ยให้ประโยชน์กับคนมากกว่า1คนนะคะ แล้วก็ให้กับประชาชนของพระองค์ท่านในวงกว้างค่ะ
การพระราชทานทุนอานันทมหิดลนะคะเพื่อให้ทันตแพทย์เนี่ยที่มีความรู้ความสามารถได้ไปเล่าเรียนจนถึงศาสตร์ที่สูงสุดนะที่อยากจะเรียนนะคะแล้วก็นำความรู้ความสามารถเหล่านั้นเนี่ยกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นการส่งต่อความรู้แล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทันตแพทย์รุ่นหลังๆนะคะให้นอกจากจะมีความรู้แล้วก็ยังมีจิตสำนึกแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ได้ร่วมกับรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.ดุลยพรตราชูธรรมนะคะ โดยหลักๆที่เราร่วมกันพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็นเจลลี่โภชนานะคะ ก็คือเป็นอาหารนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งช่องปาก นอกจากนี้นะคะก็ได้นำความรู้จากโครงการเจลลี่โภชนาเนี่ยมาต่อยอดนะคะ มาทำน้ำลายเทียมชนิดเจลนะคะ เรียกว่าวุ้นชุ่มปาก
ได้มาเป็นผู้จัดการโครงการก็คือเป็นโครงการพัฒนาฟลูออไรด์วานิชเพื่อป้องกันรากฟันผุในผู้สูงอายุนะคะตัวผลิตภัณฑ์ฟลูออไรด์เนี่ยค่ะใช้กันแพร่หลายอยู่แล้วนะคะในวงการทันตกรรมแต่ว่า บางอย่างเนี่ยก็ยังเป็นสารที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะผลิตภัณฑ์ก็เข้าสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมแล้วแล้วก็คาดว่าคงจะได้ออกมาใช้กันในระยะเวลาใกล้ๆนี้ค่ะ
จากน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเชื่อว่านักเรียนทุนอนันทมหิดลทุกท่านจะไม่หยุดยั้งในการคิดค้นวิจัยและพัฒนาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านในการช่วยกันดูแลสุขภาพฟันของคนไทยให้ได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขในทุกช่วงวัยตลอดไปค่ะ